ค่ะ โอ้ย สุดสิได้กิน หันไฟอยู่มันมืด ดำปื้อๆอยู่เว้ย มาบัดนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดี 33 เทื่อแล้ว <laughs> มาเด้อ มาเด้อบัดนี้ เบิดละ หิวแล้ว ก๋วยเตี๋ยวข่อย ก๋วยเตี๋ยวไก่ มื้อวานก็กิน แต่บ่ทันลง มื้อนี้กินอีก <laughs> เลิกงาน 5 โมง ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้ว สิได้ ครัวลูกหัวแต่แล้ว ครัวลูกแม่ก็จัดฉากอยู่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ โหระพา แคบหมู มีเลือดพร้อมจ้า เลือดอันบักมะระ มะระจีน มะระขี้นก ถั่วงอก มาบัดนี้ ได้เวลากิน โอ้ โอ้ ข่อยหิว <laughs> ลำเลยบัดนี้ ได้มาเคียงกันปานนั้นไม้ก็ได้ เส้นยาวคัก บ่ได้ตัด จวด ไปทำงานก็ได้กินข้าวอยู่ นั่นละจ้ะ กินแบบแล่นเอา ลูกค้าหลายคักมื้อนี้ แล่นโซล่มโซตาย แคบหมู เต็มไปเบิดลูกค้า มื้อนี้อากาศบ่ดีปานใด คนเลยหาหม่องกิน หาหม่องกินหม่องดื่ม ถ้ามื้อใดอากาศดีๆนะ คนสิมักออกไปย่าง บ่ค่อยยุ่งปานใดในโรงแรมจ้ะ อาหารเที่ยง ทำงานเสิร์ฟอาหาร เสิร์ฟอาหารเที่ยง เสิร์ฟ afternoon tea งามคัก Afternoon tea กะอังกฤษเนาะ วัฒนธรรมเขา มันก็เป็น เสิร์ฟแบบเป็นถาด มีสามชั้น มีเค้กชั้นบน เป็น อธิบายบ่ถูก มีแซนด์วิช มีอัน เขาเอิ้นสกอนเนาะ สกอน สโกน เขาก็เสิร์ฟกับชากับกาแฟ ส่วนมากผู้เฒ่าเขาจะกินนำชา English tea แต่ว่าหม่องข้อยอยู่นี่มันเป็นเขตของประเทศเวลส์ เขาเอิ้นแคว้น บ้านเฮาก็สิว่าแคว้นเวลส์ซั้นเนาะ เป็นประเทศน้อยๆ จ้า ขึ้นกับอังกฤษ สหราชอาณาจักรนั่นล่ะ แต่ว่าแฟนข้อย ครอบครัวเพิ่นมาจากอังกฤษ เมืองที่ข้อยอยู่น่ะ ชื่อว่าเมืองแคลนดิดเนาะ เป็นเวลส์ ประเทศเวลส์ กะถัดไปกะเป็นแมนเชสเตอร์ ฝั่งนี้กะเป็นลิเวอร์พูล อ้อมกันอยู่ สนามบอล <laughs> นั่นล่ะ ก็บ่ไกลกัน ครึ่งชั่วโมง จากนี่ไปแมนเชสเตอร์ ประมาณ ไปลิเวอร์พูลไกลกว่า แต่ว่าตัวข้อยมักไปแมนเชสเตอร์ ว่าสิกินข้าวกับลาบเด้อ ทีแรกมื้อ ตั้งใจไว้ มาฮอดก็เมื่อยโพดเนาะ ส่าสิมาครัวนึ่งข้าวนึ่งหยัง บ่ได้แช่ข้าวไว้พร้อมมื้อเช้านี่ แม่นลืมดอก บ่มีเวลา อันนี้ก็แช่บ่โดน ข้อยนึ่งข้าวก็แช่ 30 นาทีเท่านั้น แช่น้ำร้อนจ้ะ แช่น้ำอุ่น มันก็หุงใส่ไมโครเวฟ ง่ายคือหยังนะ ว่าง่ายคือบ่นึ่งกินว่าติ มันหิว อันนี้ต้มไปแล้วเด้ ออกมาอุ่นซื่อๆ เมื่อยโพด นั่นแหละ ก็ลวกถั่วงอกกับเป็นลวกผักกาดใส่แล้วจ้ะนี่ ผักกาด เมืองที่ข้อยอยู่เนี่ย ชื่อเป็นแบบที่ข้อยว่าแหละ สไตล์วิกตอเรีย ควีนวิกตอเรียของอังกฤษนี่แหละ เพิ่นมาสร้างไว้ มันมาสร้าง มาบูรณะ มา ราชวงศ์เนาะ เฮ็ดให้เมืองเมืองนี่เป็นเมืองท่องเที่ยว งามงามอีหลี เพราะว่าหน้าฮ้อนนี่ สุดยอด งามคัก แล้วมีแดดนะ <laughs> ปัญหาของประเทศนี่คือบ่ค่อยมีแดด <laughs> ถ้าปีใดอากาศดีเนี่ย โอ้ย งามอีหลี ดูดเส้นดีเจ๊ตา อุ้ย งานเสียก็จะเหิงล่ะ เสื้อทำงาน เสื้อขาว ถือถ้วยบางทีแต่มันเหลียวบ่เห็นมันบัง สิว่า พวกเจ๊ก พวกเกาหลี พวกคนจีนน่ะ คันกินจั่งใด พากันหุบเส้นจั่งใด ค่อยบ่ดีด เขาว่ากำลังสิว่า ดีดใส่ของจ้ะ เบิ่งดีๆ เนาะ ทำเขาดูดเส้น มาละ เน้นแต่เลือด เลือดหมู เลือดไก่ มีลูกค้าผู้หนึ่งมา มาเป็นครอบครัวแล้วมื้อนี้ เพิ่นทัก เพิ่นจำข้อยได้ ฉันจำเธอได้ ฉันเคยมาก่อนล็อกดาวน์พะนะ ลาวบ่ได้มาแต่หลายปี ตั้งแต่พอแต่ล็อกดาวน์ลาวก็บ่ได้มา เธอยังทำงานหนักคือเก่าเนาะพะนะ เธอยังยุ่งคือเก่าแล้วว่ะ ลูกค้าเพิ่นก็ดี ผู้ดีก็ดีคือว่าน่ะ ร้อยพ่อพันแม่เนาะ โรงแรมใหญ่จ้ะ โรงแรม Imperial Hotel แต่กี้ข้อยทำอาหารเช้า เสิร์ฟอาหารเช้า บักพริก แต่กี้ข้อยทำอาหารเช้ากับอาหารแลง ข้าวสองกะ ยามเช้ากะ คือว่า คือเคยเว้า เข้างาน 7 โมง ไปฮอดโรงแรม แนวรถบัสมาเป็นเวลาเนาะ ถ้าบ่มา ถ้าบ่ไปตอนนั้นมันก็สายนะ พวกผู้จัดการว่า เธอบ่นอนติพะนะ <laughs> ไปฮอด 6 โมงครึ่ง เธอบ่นอนติพะนะ เธอคือมาแต่ดึกเธอ <laughs> มาดึกก็ว่า เขาเว้าหยอกนั่นล่ะ ฝรั่งผู้เฮ็ดงานดีก็ดี แต่ส่วนมากก็คือเฮานั่นล่ะอยู่ไทย งานแรงงานเขา เฮาก็บ่อยากเฮ็ด เฮาก็ให้พวกต่างด้าวเฮ็ด เขาก็เฮ็ดงานดี พวกคนอังกฤษแท้ๆ เขาก็เฮ็ดก็มี ผู้บ่เฮ็ดก็มี บ้านเฮาบ่มีเงินรัฐบาลให้เนาะ ผู้สูงอายุ ทีนี้ถ้ามีปัญหาสุขภาพจิต สุขภาพกาย เขามีเงินเดือนให้ เงินเดือนเด็กน้อยก็บ่หลายหวา แต่ก็พอซ่อยอยู่ เขาให้ความสำคัญกับอันครอบครัวคักอยู่นี่ คือว่า ประเทศเขาเจริญ ภาษีก็แพง ระบบสาธารณสุขมันก็เลยดี คือระบบนั่นล่ะ ภาษีรายได้ ภาษีที่อยู่ บ้านเนี่ย เสียภาษีบ้านทุกเดือน ข่อย แต่กี้แฟนข่อยอยู่เดือนหนึ่ง 8,000 แต่เสียภาษีที่ดินซื่อๆเนี่ย บ้านเนี่ย เดือนละ 8,000 หรือ 10,200 กว่าปอนด์ 8-9,000 นี่แหละ ตอนนี้ข่อยเป็นซิงเกิลมัมก็ได้ส่วนลด ส่วนลด 25 เปอร์เซ็นต์ มันก็แล้วแต่รายได้ข่อยนำ โดยประมาณเดือนละประมาณ 5-6,000 เสียภาษีที่อยู่ซื่อๆนี่ บ้านเลขที่นี่ มีรถก็เสียภาษีถนน เสียภาษีโทรทัศน์ <laughs> โทรทัศน์ปีละ 5,000 ถึงหมื่น มันก็ขึ้นอยู่กับมีจักคนในบ้าน ข้อยได้เสียปีละ 6,000 โทรทัศน์อยู่นี่เขาบ่ค่อยมีโฆษณา เพราะว่ารัฐบาลเขาจ่ายให้พวกสร้างหนังสร้างละครน่ะ มีรถ เสียภาษีถนน ประกันรถยนต์ ขาดประกันบ่ได้เด้อยู่นี่ ตำรวจไล่แล้วเด้ ต้องเช็คสภาพ ต้องมีใบเช็คสภาพห้อยไว้ตลอด ทุกจักเดือน ทุกจักปีก็ว่าไป บ่มีใบเช็คสภาพบ่ได้ แม่นคือบ้านเฮาลางคนน่ะเชือกผูกประตูไว้ <laughs> อิ่มละจ้า ส่ำนี้เด้อ บัดนี้เดิกแล้ว สิไปอาบน้ำอาบหนองก่อน เหนียว มื้อนี้ฮ้อน ในครัวนี่ฮ้อนคัก แล่นเบิดมื้อเบิดค่ำ แล่นทำงานจ้ะ แบกถาด ถาดใหญ่กว่าโต๊ะเนี่ย ส่ำโต๊ะพอดี ของเต็ม เขาก็บ่ให้แบกหลายแบกหนักดอก เพื่อความรวดเร็วเนาะ ลูกค้าก็หลายเต็มไปเบิดเลย พนักงานสี่คน ลูกค้า เขาเอิ้นห้องกระจกหน้ามุมระเบียง เขาเอิ้นเทอราส เทอราส 19 โต๊ะ ทางในอีกสามสี่กลุ่มเต็มไปเบิด พนักงานสี่คน <laughs> สี่คนนี่คือเทิงเสิร์ฟ เทิงเฮ็ดดื่ม เทิงเฮ็ดกาแฟ เทิงรับออเดอร์ เทิงเคลียร์โต๊ะ ข้อยเฒ่ากว่าหมู่ <laughs> เฮ็ดงานกับเด็กน้อย โอ้ย 19 ปี 20 ปี เจ้าของแต่กี้ 19 20 ก็บ่ทันฮู้จักเฮ็ดงานซ้ำ ว่าเขาบ่ได้ดอก เฮ็ดซอยส่ำมันซอยได้ มันก็หยุดปิดเทอมมันก็มาซอย มันก็มาทำงานหาเงินเนาะ คิดพ้อใจเขาใจเรา ไปฮ้ายลูกเพิ่นหลายก็เลยโตนซาด นั่นล่ะจ้า เจ้าของเฒ่ากว่าหมู่ มีความรับผิดชอบกว่าหมู่ ก็เฮ็ดงานหนักกว่าหมู่แหน่จักหน่อย มันบ่คิดว่า โอ้ย ลาวเฒ่าแล้ว แล้วโตนลาว เฮ็ดซอยลาวหลายๆ เขาบ่ว่าแล้ว เขาบ่ค่อยหัวซาซ้ำ เขาบ่หัวซา เขาบ่ ภูมิใจในงานเขา เฮ็ดให้มันผ่านๆไปซื่อๆ เด็กน้อยเนาะ ทั้งเฮ็ดไปนำ จ่มไปนำ ข้อยก็บ่ใส่ใจดอก หูไปนา ตาไปไร่ บางทีเนาะ ทำงานจั่งสนุกกับงาน เฮาม่วนกับงาน ผู้หน้าบูดก็หน้าบูด ซ่างมันจะหน้าบูดอยู่หั่นล่ะ <laughs> บ่ได้ทิปมาเอาก่อนหมู่เด้ล่ะ อีหน้าบูดก็ได้ <laughs> ม่วนจ้ะ ข้อยมักงาน มักโรงแรมนี่ มักหมู่ มักหยัง นั่นล่ะจ้ะ ทำงานทำแล้วเฮาสนุกกับงาน มันก็บ่เมื่อยเนาะ งานสิเมื่อยปานใด เฮามัก เฮาเฮฮา เฮายิ้ม เฮาแย้ม ลูกค้าก็มีความสุข เขามาทำงาน เขามากินข้าวกินน้ำ เขามาเที่ยว เขาก็มาใช้บริการ เฮาก็ได้เงิน เฮาก็ได้เงินเขา เขาก็ได้ความสุข เขาก็ได้กินข้าวกินน้ำเขาไป คือเฮานั่นล่ะ เฮาไปร้านกินข้าว เฮาไปกินข้าว เฮาสิอยากเข้าไปบ่ พนักงานหน้าบูด เฮาก็บ่ไปแม่นบ่ล่ะ พวกเชฟ พวกหยังในครัวก็ว่า เธอเมื่อยบ่เป็นบ่ เธอก็ยิ้มตลอดเวลาแท้พะนะ <laughs> ก็ยิ้มดีแล้วตั๊วซั่นเนาะ ดีตั๊วฉันบ่ฮ้ายให้ <laughs> เขาก็เว้าหยอกนั่นล่ะ เขาเอิ้นข้อย positivity มองโลกในแง่ดี เขาเอิ้นข้อย ข้อยก็บ่ถือว่าเป็นนี่ดอก ข้อยก็ว่า ขอบคุณ It's a good thing ข้อยว่า <laughs> ต่างคนมาร้อยพ่อพันแม่นะ มีแต่ฝรั่งนั่นแหละ คนไทยอยู่สามคนคือว่านั่นแหละ ไปแล้วจ้า บาดนี้ เว้าดูหลาย ในกล้องนี่ 40 นาทีแล้ว ข้อยสิไปตัดออกแนวใด <laughs> ทั้งกินทั้งเว้า ไปแล้ว ลูกอาบน้ำแล้ว ลูกเข้าบ่อนนอนแล้ว อาบน้ำให้ลูก ป้อนข้าวลูก อาบน้ำ เข้าบ่อนนอน เปลี่ยนแนปปี้ เปิดการ์ตูน แม่ก็มานั่งกินข้าว 3 ทุ่มแล้ว แม่ก็สิไปลงไปเคลียร์ในครัวบัดนี้ ก็ไปอาบน้ำ ก็สินอนละจ้า นี่ล่ะชีวิตแม่ลูกอ่อน อยู่ต่างแดนก็บ่มีหยัง ก็มีส่ำนี้ อยู่กับลูกไป บ่ค่อยไปไสมาไสนำเขาดอก คันได้ไปก็พาลูกไปเล่นยามเว็น ก็พาหมาไปย่างเท่านั้นล่ะ ข้อยก็โชคดีอยู่ ข้อยเป็นคนบ่ค่อยหัวซาคน แล้วโทรศัพท์ข้อยโตนทวนไปนึง ไปแล้วจ้า บัดนี้ <laughs> ข้อยล็อกอัน <laughs> ข้อยล็อกอันขาตั้งบ่แน่น โทรศัพท์ข้อยโตน ไปแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ สวัสดีค่ะ